อร่อยด้วยนะช็อกโกแลตเขาอะ
อร่อยอ่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toy รายการมาหาของกินที่แม่งจะกินทุกอย่างให้หมดในโลกใบนี้เลยครับผม
วันนี้จะกินอะไรครับ
นี่เลยครับ
หิวแล้วเนี่ย
โอ้
เฮ้ย แม่งอะไรวะ
นี่ครับมันเกี่ยวกับของเล่นมาเวลมันเป็นไข่ช็อกโกแลตแล้วคือข้างในมันจะมีตัวพวกนี้ครับผม
ไหนตัวละตัวแล้วเนี่ย
ก็จะมีฮัลค์ไอรอนแมนกัปตันอะไรพวกเนี้ยครับ
ในนี้พวงกุญแจแล้วมีตัวโมเดลมันด้วย
ใช่เดี๋ยวเราต้องกินก่อนถึงจะลุ้นออกมาได้
แล้วกินธรรมดาก็ปกติเหมือนคนทั่วไปดิ
ถูกต้อง Epic Toy กินธรรมดาไม่ได้
ต้องโตโค้งกิน
ไม่ใช่ มันมีทั้งหมด3ใบพี่วานเลือกไข่ใบนี้แล้วพี่วานเลือกไอรอนแมนแล้วใบที่พี่วานกินออกมาต้องเป็นไอรอนแมนแต่ถ้าพี่วานกินออกมาแล้วไม่เป็นตัวที่พี่วานเลือกพี่วานต้องถูกทำโทษ
ลงโทษด้วย
แต่ไข่มันมี3ใบพี่เราจะหาเพื่อนร่วมทุกข์ใหม่คนหนึ่งพี่ผมลากมาให้มานี่
เฮ้ยเอก
เล่นพี่
อะไรอีกเนี่ย
กินขนมไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่กิน
กินขนม
ไม่ชอบ
เดียวพี่
เอาไปเจอ
โว้
เจอ
อเวนเจอร์แต่ไม่กินอยู่ดีอ่ะเอาชอบเอาอะไรไม่รู้มาให้กินอ่ะรอบที่แล้วก็ถุงเท้าเน่า
กิน เฮ้ย อันนี้กินแล้วมีบทลงโทษนิดนึงพี่
อีกแล้ว
แต่บทลงโทษนี้เราไม่ทำเองเพราะเราไม่ได้เตรียมไว้พี่วาเราไม่รู้เหมือนกันเราจะบอกทีมงานให้จัดการให้เราทีมงานเตรียมบทลงโทษหนักๆหน่อยจริงไหมพี่วา
อ้าว
เหรอ
<laughs> แล้วก็นะครับอย่าลืมเพจ Epic Toy ครับเดี๋ยวขึ้นในตรงนี้เลยครับผม ไปกดถูกใจเพจด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับอีกอย่างหนึ่งคือช่องอบูเกะช่องที่แบบทำกราฟิกสวยมากนะพี่วาใช่ไหมเอฟเฟกต์ตะลึงไปกดติดตามบูเกะนะครับเพื่อไม่พลาด
ใช่ครับ
CG เทพของอบูเกะนะครับผม
ตอนนี้นะคะเรากำลังทำของลงโทษ Epic Toy ค่ะกับอาบูเกตเดี๋ยวเราจะทำโค้กแต่ว่ามันไม่ใช่โค้กธรรมดากะปิจากสมุทรสาคร
รักแค่ไหนใส่แค่นั้น คนมากๆรักมากใส่มาก
นี่ค่ะน้ำส้มสายชู
แม็กซ์อยากใส่น้ำพริกสักหน่อยอะ
โอ้โหน้ำปลาค่ะเอ้ยเต็มถุง
ลองพริกแป๊บหนึ่ง
มีพริกโขลกด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็มา
มัดค่ะไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวดูดไม่ขึ้น ไม่มีที่โอเค
เรียบร้อย โอเค
นี่เรียบร้อยค่ะนี่คือบทลงโทษของเรา
เมื่อไหร่บทลงโทษจะมาเนาะรอนานแล้วเนี่ย
มาแล้วครับบทลงโทษ
มาแล้วค่ะ
เฮ้ยแค่น้ำดูดิ
เปิดตู้เย็นเจออันเดียว
โอ้แล้วก็ ยกกินโชว์เลย
กินให้หมดอ่ะกินให้หมด
หมด แต่แก้วมันใหญ่มาก
คือกะให้เป็นเบาหวานไงคือแบบ
ก็ให้ท้องแตกให้ท้องอืด
ให้ท้องแตกไงแกะกล่องเลยนะผม
เฮ้ยช็อกโกแลตละลายหมดแล้ว
อ่ะเลือกมาเอาน้อยออกน้อยออกผมได้เลือกก่อนผมเอาซ้ายดีแล้วผมเลือกเป็นกัปตันหุ่นนะครับเรายิงจบ จบ
เลือกไอออนแมนครับ
เราคิดว่าได้ตัวอะไรครับ
เดอะฮักน่าจะเป็นหุ่นครับ
หุ่นเหมือนกันแบบผมอ่ะ
เลือกทอ
หุ่นหรืออะไรพี่หรือพวงกุญแจ
หุ่น
หุ่นหมดเลยนะอ่ะแกะพร้อมกันเลยจะได้อะไรครับ อร่อยด้วยนะช็อกโกแลตเขาอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย แข็งง่าย กินเด็กๆเลย
เดี๋ยวฟันดำนะ
ของไงก็หวานแล้วเหมือนพวกก็ยังหวานอีกไม่ใช่ว่าหวานแดก
อันนี้น่ากลัวบทลงโทษ
น้องๆครับอย่าเผลอกินเข้าไปนะครับต้องดูดีๆนะครับผม
อ่ะใครจะเฉลยก่อนครับ
ตามลำดับเลย
ตามลำดับเลยครับผมตัวแรกครับ
เมื่อกี้บอกว่าได้หุ่นกัปตันแต่ได้พวงกุญแจไอรอนแมนครับ โดนนะผม
ตา fatlipz เฉลยครับผม เปิดมาก็ผิดแล้วครับเป็นพวงกุญแจครับผมโอ้โหได้ทอครับแค่กินน้ำ
กินน้ำอ่ะ เฮ้ย
ได้ทออ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์หุ่นหน่อยพี่ว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้
ยอด อุ้ยพี่พอแล้วอย่าเก๊ก พอแล้วครับ
คนแรกครับเปิดงานเลยครับผม
ผมเริ่มก่อนทำไมทีมงานเราให้เราเล่นอะไรแบบง่ายจังเลยนะ
อันนี้น่ากลัวกว่าทำโทษดีกว่า
กินช็อกโกแลตมันรุนแรงเว้ย
หวานแดกต้องหาหมออีก
เป็นไรบ้าง
เป็นไรกันวะยังไม่หมดเลยเฮ้ยเบนโชนี่เลยครึ่งแก้วเลย เวอร์ เป็นที่อะไรกัน
เนี่ยแต่อะไรนะ
Epic Toy พี่ลอง
แดกทุกอาทิตย์เลยนะ แหมยืนเงียบหมดเลยนะ
เสร็จแล้วเนี่ยกินได้หมด
เขาเจ็บอ่ะ
ร้อนในเหรอ
น้ำตาไหลเลย
ชวนช่วยพี่กินหน่อยพี่กินได้หมดพี่ถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ
วันนี้จะดีอะไร
พี่เลี้ยงน้ำ
คือน้ำอะไร กระจอก กระจอก กระจอก
ไหนลองหน่อยดิ
แสดงว่าหลอดสกปรกเขาไม่กินหลอดเลยกินอย่างเงี้ย อะไรอ่ะไอ้ยไม่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้ช่องทำชอบทำอะไรแปลกๆว่าผมอ้อมมานะ
กูต้องกลืนไปอ่ะ
เย้มันกลายเป็นช่องที่แกล้งไปแล้วอ่ะ
เจอแน่ เจอแน่แน่
โอ้ยพี่ก็
กินเข้าไปเอาแมงฟองฟอดไปเลยอาหารคีนอาหารคีนนี่มาจิ
น้องอย่ากินตามครับเดี๋ยวอันตรายนะเนาะ
แล้วนะครับนี่ผมคือผู้ชนะและทายถูกว่าเจ้านี่คือทอแล้วมันก็ออกมาเป็นทอจริงด้วย แล้วเอกไปไหน
เฮ้ยมาปิดรายการ
วันนี้เราต้องขอบคุณช่องอบูเกต และสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อๆไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ
ไปกินเยื่อเอกพานุ
เอกไม่มีความน่าเชื่อใจอีกต่อไปหมดแล้วพี่อุตส่าห์แบบให้ใจเอกเอกหมดซึ่งความศรัทธา
รักหลอกกินหยอกเล่น
อ๋อครับมันคงอยู่กับลิ้นพี่ไปอีกนาน